เอ้า พอออกพอออกมาจากโซนกาแฟปุ๊บเอ้าโซนของกินต่อ <laughs> เพราะเออไปโซนของกินเลยแล้วกัน เดี๋ยวลองเดินดู กับข้าว ครัวเมืองตรัง อืม กับข้าวเยอะแยะเลยอ่ะ ทางนี้ ขนม ตำรับพม่า อืม น่ากินมาก อ๋อ
ไว้ติดตามเพจเดี๋ยวเวลาหนูไปออกงานที่ไหน
นี่นะเขาจะมีแบบขนมนมเนย โยเกิร์ต อ๋อเป็นแบบครีมชีสเหรอ ก๋วยเตี๋ยว อืม ข้าวขาหมูนะฮะ มีแบบว่าหอยจ้อ ร้านน้ำ เดินดูกัน คือแบบว่ามันเน้นกินนะ <laughs> ยำวุ้นเส้นโบราณก็มีนะทุกคนเนี่ยขนม อันนี้เป็นแบบ ปลาส้มไหลก้างนะฮะแล้วก็มีหมูยอ บอประทีปมีก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่เป็นอะไร จุยกล้วย ตลาดน้อยจุยกล้วยตลาดน้อย อืม ด้านนู้นก็จะเป็นแบบ ของกินส่วนมากก็จะเป็นของกินทั่วไป แต่ว่าส่วนมากคนมาก็คือจะเตรียม อุปกรณ์มาใส่ของกินกันนะเนาะมา มางานบ้านและสวนแต่ว่าของกินเต็มมือนะ <laughs> อันนี้เป็นแบบธัญพืชนะ ใจดีกรอบแก้ว โอ้โห เป็นแบบ นี่เป็นถั่วเป็นอัลมอนด์เป็น เม็ดมะม่วงหิมพานต์อะไรนะฮะ ไปทางนี้ดีกว่า ลูกชิ้น ไก่บ้านย่าง ข้าวสวนกวาง นี่มีส้มตำมีอะไรเงี้ยด้วยนะเจ็ดสิบแปดสิบ ถังชา ตำยำย่างอืม นี่เขามีหลายอย่างเลยอะตำไทยแปดสิบตำตำข้าวโพดนะตำไทยคอหมูย่างเก้าสิบเนี่ย ว้าย แซ่บๆ นั่นเจ๊อ้อยส้มตำยำปู นะครับ อันนี้เป็นโซนของกิน อันนี้เป็น เปาจิ มีหมึกหมึกย่าง แล้วก็มีหมูทอด อืมตรงนี้ก็ ทอดมันทอดมันปลาหมึกทอดมันปลากายทอดมันกุ้งสดจ้อปู หมูปิ้งนมสดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ทางนี้จะเป็นข้าวซอย อืม อืม ข้าวซอยนะทุกคนข้าวซอย
ข้าวซอยจากน่านนะคะ
อืม นะฮะอันนี้ก็คือแบบเป็นโซนอาหารเนาะเขาก็จะมีอยู่สมมติเราเข้ามาปุ๊บอ่ะมันก็จะเจอในคาเฟ่สวีทแล้วก็มาต่อด้วยโซนอาหารที่เรากำลังเดินอยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะก็คือพาเดินดูบรรยากาศนะว่าแบบมีอะไรบ้างซึ่ง คลิปนี้ก็อาจจะแบบ ยาวพอสมควร นะไปดูด้านนี้ ราชาเป็ดย่างเป็ดพะโล้อุ้ยก๋วยเตี๋ยวเป็ด นี่น่ากินมาก มีข้าวหน้าเป็ดมีอะไรอย่างเงี้ย ซีฟู้ดเอาเลท อุ้ยนี่เขามีซีฟู้ดมาขายด้วยนะทุกคน ซีฟู้ดแบบเป็นแพ็คเป็นแพ็คเลย มีกุ้งด้วย โอ้ยเนี่ยมีกุ้งขายมีหอยมีกุ้งมีอะไรต่างๆแบบเยอะแยะมากมายใครแบบว่าอยากได้อาหารทะเลอะไรเงี้ยแบบแช่แข็งเนี่ยสามารถมาที่งานได้นะ เครปกล้วยในตำนาน เครปกล้วยในตำนานนะ อยู่ที่เอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ เครปกล้วย โซนของกินก็ประมาณนี้แหละก๋วยเตี๋ยวแห้งเนี่ยสูตรปัจจุบัน <laughs> เห็นไหมง่ายๆไงก๋วยเตี๋ยวแห้งคือไม่ได้โบราณนะเขาเป็นสูตรปัจจุบันอันนี้เขาเป็นขนมมีผลไม้ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปเดินดูฝั่งนี้ อ่ามีแบบว่า ตำรวจมา <laughs> เฮ้ยนี่ อ๋อเป็นแบบของแต่งบ้านเดี๋ยวอันนี้เราเดินดูของกินแล้วเดี๋ยวเราเดินเข้าไปโซนโซนอื่นนะ รู้สึกพอแบบโซนของกินปุ๊บมันจะเป็นโซน โซนกลางเต็นท์เลยอ่ะ นี่ข้าวมันไก่เนี่ยนะ ข้าวมันไก่เจ็ดสิบบาท หมูกรอบ หมูกรอบฮีโร่อืม นี่มีแบบหมูกรอบหมูกรอบอยู่ที่สามสิบเก้านี่ก็มันมีแบบ ไซส์ S หกสิบเก้าไซส์ M เก้าสิบเก้าไซส์ L หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าแล้วก็ไซส์ เอ็กซ์ แอล อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ อันนี้เป็นสปาเกตตี้พาสต้า
สปาเกตตี้
อยู่ที่นี่แปดสิบห้าบาท นี่คือเป็นแบบโซน โซนของกินไอ้ด้านนี้ก็มีร้านน้ำ ร้านชาเขียว ก็น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนโซนที่แบบเป็น โซนของกินอะ เอ๊ะ เข้ามาคือตอนนี้พอเราเข้าเนี่ยซันแบบลงรถตู้มาคือการเดินทางเราอาจจะไม่ได้พูดเรื่องของการเดินทางมาที่นี่แล้วนะเพราะว่าเราพาซันพามาที่นี่บ่อยมากนะ Impact เมืองทองอ่ะ รีวิวทั้งการมาด้วยรถไฟฟ้าสายสีชมพูรีวิวทั้งการมารถตู้บ่อยมากนะครับฉะนั้นก็คือถ้าใครแบบว่าอาจจะยังไม่เคยติดตามหรือว่าอะไรเงี้ยอาจจะลองย้อนกลับไปดูแบบคลิปรีวิวได้นะค้นหาคลิปรีวิวรถไปเมืองทองรถไฟฟ้าไปเมืองทองก็ได้มันจะมีรีวิวจากช่อง Sunnyontour อยู่นะแล้วก็เนี่ยพอเราลงรถตู้ปุ๊บนะครับแล้วก็เดินขึ้นมาด้านบนนะครับเราก็จะมาเจอโซนนี้ก่อนพอเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นโซนคาเฟ่สวีทนะครับแล้วก็ออกจากคาเฟ่สวีทปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นโซนนี้เลยที่เป็นโซนของกินนะ เดี๋ยวหลังจากที่เราเดินบริเวณโซนของกินเสร็จปุ๊บนะเราก็จะไปเดินโซนที่มันเป็น โซนของใช้เป็นโซนกลางเต็นท์อะไรเงี้ยที่แบบว่าพาเดินทุกๆรอบนะนี่เดี๋ยวเราแวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยแวะมากินข้าวซอย เนี่ยเดี๋ยวมากินข้าวซอยกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เราก็เดินก่อนเนาะอย่างมีแบบว่าผัดอะไรต่างๆนานา ไป ไปเดินดูกันเดินดูกันต่อเนื่องดูอีกนิดหน่อย จริงๆก็คือเมื่อกี้อันนี้คือเดินวนเนี่ยเพราะว่ากินกาแฟไปด้วยนะกินกาแฟให้หมดก่อนแล้วก็เดี๋ยวเขาไปเดินโซนถัดไป อืม เนี่ยเนี่ยน่ากินมากเลยอะ ตำอะ เนี่ยดูดิเขาทำแบบ คือแบบรูปภาพรูปภาพที่เป็นแบบว่าอย่างเงี้ยเราชอบเราชอบร้านเขาเพราะว่าเขาจะมีแบบรูปภาพแล้วก็มีแบบราคาติดหมดเลยว่าเมนูอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ยชอบ คือ <laughs> เพราะว่าเราก็จะได้ตัดสินใจไงว่าเราอยากกินอะไรลักษณะมันเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยเนาะนี่ ร้านค้า ประมาณนี้เลยทุกคนเนี่ยมีไวน์ด้วย โอเคเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปโซนถัดไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนที่สองเป็นโซนอาหารนะครับ